เอาไปล่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้ำโชค Channel มื้อนี้หลานยายนกมายามจากประเทศหยังก็ยายนก
มาแต่อันฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
มาแต่ฝรั่งเศส
เออ เขาคือฮอดหลายเขาก็เลยมายาม
เขาขึ้นฮอด
เออแม่ยายน้อยเอ้ยอยู่ไสล่ะนี่อีอ้อยมันมาแล้วเด้อมาฮอดแล้วยายทอง
อีอ้อยกับลูกเขยมาแล้ว
โอ้ยน้องอ้อยถอจะไปว่าอีอ้อยหลายน้องอ้อย
เอออย่าอ่อยเถอะอื มซื้อนั่นก็บ่เอาหรอกมันอ่อย เป็นหยังก็ซื้ออ่อยบอกดิ
เอาอีกอ้อยอ้อยก็อ้อยนั่นแล้ว
ซื้อน้องอ้อย อีน้องอ้อยมาฮอดมาฮอดอัน
เดี๋ยวละมาแล้วมาหาแม่ป้าแล้ว
เมืองเยอรมันแล้วมา หาแม่ป้ายาย
พุ่นน่ะผัวนั่งยิ้ม
นู่นหรือว่ายายนก
เออ
เบิ่งอยู่
นี่ละ
ยายนู่นนี่ล่ะ
เบิ่งผัวนั่งยิ้มเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
เออ เพิ่นได้อัน เพิ่นได้แฟนใหม่มาแฟนใหม่เพิ่นประเทศ อันเดียวประเทศ
แฟนแฟนไม่
ประเทศเดียวกัน
เดียวกันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ละแฟนใหม่ รอก็เก่า
แฟนใหม่เราก็เก่าผู้นี้
เออ
แฟนเก่ามันเศร้ารอแล้ว
ผู้นี้อัน พี่น้องอันเยอรมันสิมาผูกคอต่อแขน
ให้หนหวย
เอิ้นขวนรับขวนลูก
เออ
อันลูกเขย
เคยไหม
ลูกเขยใหม่รับเขยรับ
เออ
รับเขินลูกเขยใหม่
รับขวัญลูกเคยไหม
รับขวนลูกเขยใหม่
เออสั่นเนี่ยเฮ้ยก็มันเข้าโรงเรียนยากเนาะมึงเอืออ่ะอวยไปทางปุ่นบัดนี้
เออเออ โว้ยมาทางพี่ติบัดนี้
ว่าไปทางพุ่น
เอออวยไปเอาเจ้าก็หลีกทางผัวข่อยเจ้าก็บ่อวย
นี่กะผู้
Nein, um Gottes Willen.
ไปทาง ผัวข่อย
<laughs>
สวัสดีค่ะ อันนี้คือแฟนของคุณยายนกค่ะ รูปหล่อไม่มีวันสาง
Guten Abend.
Guten Abend.
Die falsche Hose, Manchester United.
Ja.
Hannover sechsundneunzig, wäre besser gewesen.
Ja.
Wir haben zwar verloren
Ja.
ดูนอก
Ich mag
heute, aber nicht so schlimm.
แล้วบัดนี้
ich mag gucken äh, äh,
Na,
กล้องเบิ่ง
Hannover Fußball.
เห็นหน้าเรา บ่
ja, du hast
Ja.
ล่ะเอาอวยไปหาบักที่เถือกบัดนี้
Manchester United. <laughs>
อุ่นดันต่อไปนี้ก็สิ มาเบิงพี่น้องป้องไปมาจากสปปลาวค่ะพี่น้อง คนสวยมาจากสปปลาว
เอาส สปปลาวอีก
อันนี้ลูกเขยของสปปลาว
เออมื้อนี้สิผูกแขนเอาลูกเขยสองเขยละมื้อนี้
ลูกลูกเขยสองเขย เขยลาวกับเขยเขยอุดร
เขยลาวกับเขย
เคยฝรั่งเศส
ลาว
ฝรั่งเศส
อันนั้นไอ้น้องเอ น้องเอสวัสดีพี่น้องปองไปไทยอุดรนะคะ
อีเอหีเขี้ยวจ้า
เอหีเขี้ยวค่ะอยู่พี่ค่ะ
มาจากขอนวแกนขอนขอนขอนอย่างก็
ขอนแก่น
มาจากขอนแก่นแก่นขอนค่ะ
ว่าเราได้กินหยังเนาะ
ขอนบุโดคนะมันก็เลยเป็นขอนแก่น
หรือโตนพ่อใหญ่เนาะ
เออ
Sich aber wirklich plötzlich eben eingeschaltet.
พี่น้องไทยพี่น้องลาวมาโฮมกันอยู่เมืองเยอรมันพี่น้องเอ้ย
เราไปหยัง
อันศาสตร์ก่อนศาสตร์กีก็คือสิทำบุญโฮมกันที่ใดบุจังได้มาพ้อกันอยู่ไกลแท
ถ้าเขาบ่ได้ยินแม่ได้ยินแต่เสียง
แม่เป็น
้ มาพ้อกันอยู่ไกลแท้เฮา
พูนทางพูนเป็นเพชร
ยายนกอยู่อุดรยายยัดอยู่
ผู้ใดเผ็ด
มานี่
เอาไปพูน
ศรีสะเกษ ยายยายฟ้า
ทั้งเคยฝรั่งเศสพุนละ
ยายฟ้าอยู่พิษณุโลก
มาสอมมา
พุ่น
เอาไม่อัน
นครสวรรค์บ่
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ย้ายจังหวัดให้เขาจังใด
รัชดามาจากอันเอิ้น
สปป
ลาว
เอิ้นเอิ้นจากส
ลาว
สาวลาว
ปปลาวอีน้องตูตาก็มาจากสปปลาวเด้อค่ะพี่น้องจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำโชค Channel วันนี้
ฮู้บ่ สปปลาวคือความหมายอีหยัง
สปปลาวก็คือประเทศลาวนี่เองล่ะค่ะ
บ่แม่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล
ประชาธิ ประชาชนลาว
ชาชนลาวโอ้
าว
โอ้ยอย่า
วางสั้นติ
เย่เย่เย
ลาวคักหลาย
โอ้ยเพิ่ง่หูจักเพิ่งหูจัก เมื่อนี้คุณนกคุณยายนกเพิ่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฝอให้พี่น้องปองไปมากินน้ำกัน ก๋วยเตี๋ยวเฝอมีย่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เคยไทยเด้อพี่น้องจ๋า
เคยไทย
เคยไทยเคยไทย
เดี๋ยวเขาจับตัว
เคย
เจ้าก็นั่งบัดนี้
นะคะ
นั่งเถอะ
นั่งนั่งนั่งคุยกับยายนกบัดนี้
กันทำมาหากิน
ซอยกันทำมากินเด้อพี่น้อง
มานั่งไกลกูแต่มึงท่านได้กินข้าวไปมึง
คุณยายคุณยายประหยัดมาจากศรีสะเกษกันเองว่าแต่บ่ได้เกรงใจไผเด้อค่ะ
โหยังก็หิวพกยังพกพาหนี้กับผู้บ่าวร้อยเอ็ด
ฮ้อนแล้วบัดนี้ถอดเสื้อผู้ใดเก่ง ผู้ใดเก่งมาพี่ โตโตโตเสื้อผ้าบ่เกี่ยว
คุณเด้
ถอดเบิดแม่
ท่านไหนว่าท่านไหนเจ้าโกงอยู่มันโมแล้ว
เมาน้ำลายค่ะพี่น้องคุณยายประหยัดเมาน้ำลาย
ของจริงของปลอมชั่วบางคนนะ
เอาเบียร์มาเสิร์ฟแล้วนะ
เอ้ยกินอยู่
แอลกอฮอล์
เป๊กหนึ่ง
เอาเอาฝ่ายมาสิผูกแขนให้ถ่ายรูปให้
ไฟก็มีเลยล่ะไอ้ของพ่อ
ฝ่ายผูกแขนให้พี่น้องป้องไปเฮามายามกันอยู่
เดี๋ยวจะไปเอาไฟผูกแขนให้แม่ไปเก็บยาอันขาอันยาเพียงมา
พี่น้องอันร้านยายนกเพิ่นกะอยู่ประเทศอันหยังก่อนนะ
ฝรั่งเศสจ้ะ
ฝรั่งเศสหลายปีแล้วติ
ถามจัก
เอาไม่เปิด
โอ้อยู่ห้าปีแล้ว
ถามจักเทือกับฝรั่งเศสคือเก่านั่นล่ะ
ฝรั่งเศสคุณยายประหยัดขี่ลืม
เอาไปนั่งคุยกับน้องเขา
คุณยายคุณยายประหยัด
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ขี่ดอกพี่น้องจ๋า
นั่งคุยกับเอาสัมผัสว่าเป็นจังใดมาจังใดก็ได้ผัวรอแท้
ฝรั่งเศสเป็นยังไงอยู่ฝรั่งเศสได้เก็บเห็ดคือยายหยัดบ่
ไปอยู่ก็เจ้าก็ไปเก็บอยู่แต่ไม่ได้ไป
มีเห็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดเพิงบ้านเฮานี่ล่ะ
ติเห็ดเพิ่งหวานติ
แม่นเบิด
เพิงบ้านแล้วก็เฮ็ดอีหยังดอกอีหยัง
บ่แม่นเบิด
เจ้าเอิ้น
ถามเขาบางแนวเฮ็ดจังใดที่ได้ผัวรอ
เฮ็ดจังไดคือได้ผัวรอตาหวานฉ่ำ
มีวิธีใดได้ผัวรอ
มีตั้งแต่เล็กนงละเนี่ย
ๆได้ ได้ลูกจะคนไป
ไปอยู่กับฝรั่งคนหนึงลูกสาว
ผัวก่อน
ผัวก่อนเพิ่นนั่น
ผัวก่อนเพิ่นเศร้ารอเลยได้ผัวใหม่แฮงรอกันเก่า
ผัวก่อนเพิ่น
อันซุ่มเอาให้
ตายอัน
เจ้าก็ย่างไปแม่
บ้านเก่าแล้วผัวเก่าเพิ่นไปอยู่บ้านเก่าแล้วเพิ่นก็เลย
ฮะ เสื้อทางคมมาหาแม่เถอะ
ค่ะ
เอา
มื้อนี้
ได้ยง
มื้อนี้คุณยายประหยัดพาพี่พาน้องมา
ปาดพ่อแม่ อีหลี
สวนคุณยายนกมาโฮมกัน
เนี่ยเดียว
หลานยายนกมายามกันเลยมาโฮมกันกินข้าวน้ำกันกินเฝอน้ำกันกินข้าวเหนียว
เออหลบทาง
หน่อย
อย่าให้ออกกล้องเถอะคนผู้ให้
บ่มีไหม
เอา
เอาคุณยายบ่กินเบียร์คุณยายจะกินน้ำชม
โอ้ย โอ้ยแอลกอฮอล์
อันก็อะไร
แอลกอฮอล์ไฟบ่โอ้
ว่างหันทางว่าเปิดโอ้ยจักบาทซะเนาะ
เอาแม่เอาแม่เอเอาแม่
โอ้โอ้ยานแล้วยานแล้วมาโลดมาโลดโตโตโตเสื้อผ้าบ่เกี่ยว
โอ้ยใจบ่
เอามึงอย่าโมมากเอาไปผูกให้ร้าน
โอ้ยปลูกให้ร้านข่อยก่อน
อันที่ผูกเอาลูกเขยกับ
โอ้ยข่อยคือบ่มีเงินหลายแท้
เอาบัวลายกับผูกเขาโลดเอาใส่ให้เป็นขวัญถุงเขา
เป็นคนถุงเอาไว้เถอะเป็นคนถุงเด้ออีหลาเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่แห้ง
คือนางสูงกว่าเพิ่นแต่ว่า
มีเงี้ยประหยัดบ่มีไผสิมี
เออเศรษฐีมาผูกรับขวัญแล้วนี่
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกุดเขา
โอ้ยเราต้องนั่งทีตัว
โอ้กะแม่นตัวเนาะบ่มีใครติน้อง
โว้ย
ไข่ว่าหันต้ม
โอ้ยเขาต้องมีเข่าตัว
มันมีไข่แล้วเหรอแบบหำหน่อยนั่นนะ
ใครเอา
เอานั่งนี่
วางบ่เป็นหยัง
ที่รัก
ที่รักวางเอามาถ่ายแล้วนี่ก็เป็น
ขามันอ่อนอ่อนเด้ผู้ใดอยากเห็นขาอ่อนเบิ่งขาตัวตัวนี้โลด
อันนี้ก็พิธีการอันผูกแขนอยู่เมืองเยอรมันนะคะ
นั่งลงแน่จะเว้าไรเขาแขวสิเฮีย
เดี๋ยวสิเฮีย
เดี๋ยวเอออยู่ดีไม่แห้งเด้อเอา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 เป็นขวนถุงเด้ออีหล่าเด้อหายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้ ดีกดเขาดีกดเขาดีกดเขามาเด้อคนเอ้
เอ้า ไปอาลาน
ยขวนอยู่หัวอยู่สวนอยู่ทงอยู่นาอยู่เมืองไทยให้มาอยู่เหนืออยู่กิ้งเด้อมาคำมาคูนอยู่ดีไม่แห้งให้เป็นอันยังก็
ผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียเมียแซวผัวตำแจวเมียยิบใส่ตา
เออว่าให้กันได้ไหม
คือว่า
ถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรให้ร่ำให้รวยเด้ออีหล่ะมาคำมาคูนมาลำมารวย
ให้อยู่กันยืนยาวนานเด้อ
ขยันประหยัด
ขยันประหยัดอดทนอดออมพุ่นน่ะเด้ย่าหยัดก็เว้าบ่เป็นดอกเว้าเรื่องจริงบ่
ขนาดว่าบ่เป็นเด้นี่
ข้าหมูหันหลานข้ออ่อน
ขออยู่ดีให้อยู่ดีไม่แห้งกำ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 
ใคร กำเอาละ
ให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้ ดีกดเขา
แปลให้ฟังไงล่ะ
ดีกดเขาฟรีกลึกฟรีกลึกฟรีกลึก
มาจากดอกลึก
ฟรีกลึกวางเด้
ไลายแฮปปี้มากมากแฮปปี้แฮปปี้
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขมาคำมาคูนคำหนาคูนหลังบักลาให้ให้อันนั้นอิหยังก็เป็น
ผัวทอแม่พาย
ผัวทอแม่พายอยู่เย็นเป็นสุขย่าหยัดก็จะบอกแต่ความเก่านี่ให้ถือไม้เท้าทองกับบองยอดเพชรมาค้ำมาคูนมาลำมารวยคำหนาคูนหลังลำลำรวยๆลำลำรวยๆลำลำรวยๆสนละ
เอายายสวัสดียายสวัสดีเจ้า เอา
สวัสดีเนี่ย
มันสิจบแล้วเจ้าก็สวัสดีไหม
ขอบคุณค่ะที่ทุกท่านเข้ามา
เอาก็บ้านเนี่ยปลูกบักที่เตอกูก็ติดจบแล้ว
เอา
เอาคลิปนี้ก่อน
อันไม่ก็อันไม่ก็ได้พี่น้อง
มันโดนแล้วมันสิบ่ไป
อัปโหลดบ่ได้พี่น้องจ๊ะ
เออเอาคลิปไหม
มันอัปโหลดบ่ได้
อืม
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องที่ไม่มีสาระ
เนาะคือบอกแบบนี้